เอวามาช่วยพ่อแกะของเร็วเอวาเร็ว ของมาแล้วโอ้โห มาช่วยพ่อแกะของเร็ว ไหนดูสิโอ้ โห มาเร็ว อะไรวะเนี่ย โอ้เอวานี่เร็ว โอ้ มาดูสิอะไรมา <laughs> ดูที่ไหนอะไรเนี่ยกินไหม กินเปล่า กินละ กินได้ไหมไม่รู้ โอ้ มีล่า16 16 16เออ โอ้โห หนักโลเลยเนี่ยยกได้ยกไหวเลยเหรอนี่ ไหนก่อนนี่ หนักโลนึงนะเนี่ย หนักโลนึงนะเนี่ย โอ้โห ยกไหวด้วยว่ะเก่งจัง กระถาง5 นิ้ว กระถาง5 นิ้ว1 ช้อนชากระถาง20 นิ้ว4 ช้อนชา
สูงส่งมีปีกบินบุญอ้ายบ่เติมน้อง น้ำ หักเองก็เจ็บเองชีวิตเน่าๆ ห่างๆคงบ่มีสิทธิ์อิหยังนอกจากนั่งเบิ่งน้องนางเจ้าเสิร์ฟอยู่เทิงฟ้า คงบ่มีสิทธิ์อิหยังนอกจากนั่งเบิ่งน้องนางเจ้าเสิร์ฟอยู่เทิงฟ้า
ทางสู่เอาอายาแน่เจ้า เก่งมาก
บ่พบสันตำจังอาย